เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อชะเอมกันได้นะครับ สวัสดีครับ พบกับพ่อแม่คูก้าพาแซบครับ มื้อนี้พามา เที่ยววัดล่าง อยู่จังหวัดสิงห์บุรีครับ หลังจากเดินทาง ปูปลาเขาปลาคันเทหน้ามาครับ นี่คือวัดโคกงูจังหวัดสิงห์บุรี เป็นวัดล่างอีกวัดหนึ่ง อยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีครับ โดยจะมี หลวงพ่อชะเอมประดิษฐานอยู่ตรงนี้ครับ โดดเด่นอยู่กลาง เนินเลยครับ มีซากหินซากปรักผักพัง อิฐแดง ล้อมรอบครับหรือมีศาลมีกุมาร ต่างๆครับภายในวัดเดินเดินชม เป็นวัดบ่ใหญ่ครับ ก็จะว่าเป็นวัดหรือว่าเป็นบ่แม่นวัดกับบ่บ่แน่ใจครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี มีอย่างต่างๆครับ อยู่ภายใน เดี๋ยวผมสิพาเดินชม รอบๆครับ นี่ครับ แต่ก่อน มัน รกครับรก รกร้าง งูหลาย บ่ค่อยมีคนรู้จักบ่ค่อยมีคนเข้ามาเพราะว่ามันล้อมด้วย ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนาที่เขาทำ นากันรอบไว้ พื้นที่บ่กว้างครับ เขาก็เลยบ่รู้ค่อยรู้จักปานใด แต่มีคนทยอยเข้ามาก็ลงโซเชียล ประมาณนี้แหละครับเขาก็เลยเข้ามา เที่ยวกัน บอกว่างูหลายสมัยก่อน พื้นที่มัน หก ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เขามาดูแล ทำความสะอาดอย่างดีครับ ก็เลยบ่น่ากลัวปานใด ก็เลยบ่รกก็เลยเดินได้สบายครับนี่ละ รอบๆด้านครับ รอบบริเวณ ก็จะประมาณนี้แหละ ครับผม ตรงนี้ด้านหลังนะ ก็จะมีเปล ของเจ้าหน้าที่เขาครับ ผู้ดูแล จะคอยดูแลอยู่ตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะ มีแต่ทุ่งนาครับเขากำลังเขียวขจีกันเลย ต้นหมากต้นไม้อยู่นี่ก็เป็นต้นโพธิ์ต้นมะขามครับ งานประจำปีของเขาก็จะวันที่สิบสี่พฤษภา ของทุกปีครับ เลี้ยงเพลภัตตาหารพระ แต่ว่าทางเขานี่จะลำบากแน่นิดนึงครับ เดินบุปลาจอดรถไปข้างทางหมดแล้วครับ จากทางถนนใหญ่มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ สี่ห้าร้อยเมตร ถ้าผู้ใดอยากเข้ามา ก็แวะมาเยี่ยมมาเที่ยวทำบุญได้นะครับ มาขอโชคขอลาภขอพรกับท่านได้ครับ พื้นที่โดยรวม ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เป็นสระน้ำ เป็นบ่อปลา มีพญานาคที่เขา ประสบความสำเร็จแล้วเขา มาบริบริจาคมาประดิษฐ์เอามาไว้อยู่ตรงนี้ครับ ตามได้ยินประวัติเขามาว่าประสบความสำเร็จแล้วเขาก็เอามา ไว้อยู่จุดนี้ พญานาค หลายองค์ครับหลายตน เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อชะเอมกันได้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ตามประวัติได้ยินมา ขอโชคขอลาภ มีเสียงนก เสียงการ้อง จากเดินมา ฮ้อนครับ ข้างนอกแต่เขามาอยู่ภายในนี่สิเย็นตอนสิมีต้นไม้ร่มเย็นดี ต้นไม้ใหญ่หลายครับ เดี๋ยวผมสิพาเดินชม ทางออกครับ บ่ได้ถ่ายทางเข้าแต่ถ่ายทางออก <laughs> ก็มี คนดูแลครับที่เขา มานอนมีแคร่มีหยังอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นศาล พื้นที่ นี่ประมาณนี้แหละ บ่กว้าง แต่ก็น่าอยู่ครับ นั่งเล่นลมเย็นสบายดีครับ บรรยากาศดีๆฟังเสียงนก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บ วัดโคกงูจังหวัดสิงห์บุรีครับ นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา มีแต่ป่าเขาเลยครับพี่น้อง ต้นไม้ทุกต้นเกือบทุกต้นครับที่ผูกพาสีไว้ผูกพาไว้ ที่มีเจ้าที่เจ้าทางก็ว่ากันไปครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่ในแห่งนี้ นี่แหละครับทางเขาทางออก ก็ปลูกบักฮุงไว้พี่น้อง <laughs> นี่ต้นบักวาครับ ทางถนนใหญ่โหครับรถวิ่งไปปั๊บจึง ย่างมาไกลครับประมาณสี่ห้าร้อยเมตรนี่แหละ มานำคันเทน่า ไม่เนี่ย ลูกปลา อือ อือโอ้ ลูกคอก ประมาณนี้แหละครับ เป็นวัดร้างนา เที่ยวครับนาชม สิ่งใดที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็น เขาบอกว่าประสบความสำเร็จกันหลาย แต่ก็ต้องลองครับ อยากรู้ต้องลอง ว่าจริงไหม คลิปนี้ ถ้าประสบความสำเร็จถ้าผมประสบความสำเร็จ คงจะได้เห็นคลิปอีกคลิปหนึ่งครับที่กลับมาอีกครั้ง แต่ตอนนี้ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ นี่ทางมากก็จะเป็นประมาณนี้แหล้วครับ มันเทนา มีแต่ปลาเขา โอ้ยพี่น้อง ไกลๆ ทางเดินกลับของเราก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีร่องน้ำด้วย แล้วก็จะมีป่าข้าว นี่ครับ ทางเดิน เขาไปเยี่ยมวัด นี่มีไปไง นี่มีน้องหมามาด้วย มาแล้ว ตามมาตามมา